ผมดูแล้วมันตึงเครียดมากนะครับ โดยเฉพาะการ
ครับ
confrontation การเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับจีน เพราะงั้นโอกาสที่จะบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐแทนที่มันจะฟุบมันกลับจะฟื้นฟูอย่างที่ทรัมป์คาดเนี่ยถามว่ามีโอกาสไหมมันมีโอกาสแต่เปอร์เซ็นต์มันน้อย โอกาสที่จะเกิดจลาจลหรือเกิดเศรษฐกิจตกต่ำมันมีมากกว่าเพราะเวลานี้มันก็มีสัญญาณหลายตัวเริ่มปรากฏแล้ว
ครับ ครับ
โลกจะแบ่งเป็นหลายขั้วอย่างน้อยก็2ขั้ว3ขั้วแหละแล้วก็มันมีโอกาสจะเกิดสงครามด้วยซึ่งถ้าเราไม่กันตัวออกจากสงครามครั้งนี้เราก็จะเดือดร้อนบางทีมันก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่าถึงเราจะไม่ออกไปรบกับเขาเขาอาจจะบุกมารบกับเราก็ได้การประกาศไอ้อัตราภาษีศุลกากรอย่างรุนแรงเนี่ยนะมันทำให้ระบบ
ครับ
globalization เนี่ยผมว่ามันพังทลายเนาะนายกสิงคโปร์ก็พูดอย่างนี้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ผมพูดคนเดียวเพราะงั้นการค้าการขายการเจรจาเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะที่เป็น
อืม
regional มากขึ้นนะครับไม่ใช่ globalize แต่เป็น regionalize มากกว่า
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
1930ในวันนั้นครับอาจารย์ครับมันก็มีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องเหมือนกันใช่ไหมครับจนนำไปสู่
ครับ ใช่
ปัญหาต่างๆที่บานปลายคือจาก Great Depression นำไปสู่ปัญหาระหว่างประเทศเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับใช่ครับคือมันจริงๆมันเริ่มตั้งแต่1929แล้ว แล้วมันก็มาบานปลายเต็มที่ใน30ตลาดหุ้นพังพินาศ
อืม
แบงก์ปิด 25% อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็
อืม
คนว่างงานเพิ่มขึ้นอย่างมากมายจนรัฐบาลต้องสร้างโรงทานขึ้นมาเลี้ยงคนที่ตกงานเหล่านั้นไม่มีอาหารจะกิน ใช่ไหมซึ่งมันย่ำแย่
ครับ
แล้วก็แฟรงค์ดีรูสเวลต์ประธานาธิบดีสมัยนั้นก็พยายามแก้ปัญหา ด้วยการใช้ นโยบายคือไปเอาแนวคิดแบบของเคนมานะครับคือทุ่มงบประมาณขาดดุลเพราะก่อนหน้านี้เขาไม่เคยใช้นโยบายอย่างนี้ก็มาขาดดุลมาทุ่มสร้าง interstate สร้างอะไรก็จ้างคนงานแต่ว่า มันก็ยังไม่สามารถฟื้นฟูไปได้ระดับที่เคยดีกว่านั้นใช่ไหม
อืม
จนกระทั่ง สุดท้ายก็มันก็เกิดความขัดแย้งในยุโรปเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็ใช้วิธีคือถอนตัวคล้ายๆตอนนี้แหละ แล้วก็อ้างว่าใช้ลัทธิมอนโรไม่เกี่ยวข้อง ก็ให้เขาเผชิญหน้ากันแต่พอเขารบกันจนจะเพลี่ยงพล้ำเยอรมันแย่แล้วสหรัฐถึงเข้าสู่สงครามแล้วก็เป็นฝ่ายชนะในที่สุดที่จริงคนที่ทำให้ ฝ่ายพันธมิตรชนะสงครามในยุโรปในตอนนั้นก็คือรัสเซียนะครับ คือสหภาพโซเวียตไม่ใช่อเมริกาเพราะโซเวียตทุ่มคนเนี่ยสูญเสียเป็นล้านประชากรเขาจะตายเป็นล้านเพื่อเอาชนะแล้วก็เป็น กองทัพแรกที่บุกเข้าไปยึดเบอร์ลินนะครับแล้วก็จัดการจับกุมหรือว่าจัดการทำให้ฮิตเลอร์ฆ่าตัวตายในตอนนั้นครับ
อืม
อันนี้ก็คือ
ครับ
สถานการณ์ในอดีตซึ่งมันก็อาจจะมา
ครับ
เป็นแนวทางที่มองว่าตอนนี้อเมริกากำลังอยู่ในภาวะอะไรบ้างนะครับ
อืม
ซึ่ง
ครับผมถ้าเกิดว่าเข้าสู่ recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยจริงๆเนี่ยเหมือนภาพในอดีตมันเริ่มจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่อาจารย์ก็คงไม่คิดว่ามันจะเป็นสงครามที่บานปลายใช่ไหมครับหรืออาจารย์มองว่ามันจะเป็นสงครามใหญ่เลยครับผม
ผมคิดว่าถ้าสหรัฐเป็นคนเริ่มเนี่ยมันสงครามใหญ่แน่
อืม
แล้วก็จุดแรกที่จะเกิดสงครามเนี่ยมันอาจจะถ้าผมมองนะคือความตึงเครียดแม้ตอนนี้จะมีการเริ่มเจรจาแล้วระหว่างอิหร่านกับสหรัฐที่โอมานก็ตามเนี่ย
ครับ
ผมว่าจุดเนี้ย อิสราเอลต้องพยายามผลักดันหรือยุให้สหรัฐเนี่ยโจมตีอิหร่าน ทีนี้ถ้าสหรัฐโจมตีอิหร่านสงครามในตะวันออกกลางมันจะปะทุและบานปลายแน่นอน เพราะอิหร่านพร้อมจะตอบโต้ซึ่งการตอบโต้ของสหรัฐเนี่ย ไอ้การโต้ของอิหร่านเนี่ยมันจะทำให้ผลประโยชน์สหรัฐ สูญเสียมากคืออย่างน้อย อิสราเอลเนี่ยอาจจะถูกถล่มนะครับเพราะว่าการโจมตีอิหร่านไม่สามารถโจมตีได้เบ็ดเสร็จได้อิหร่านก็มีศักยภาพมากพอสมควรและอย่าลืมว่าก็ยังมีจีนและรัสเซียหนุนหลังอิหร่านอยู่ถึงแม้จะไม่ออกหน้าก็ตาม แต่ว่าถ้ารบกันเยอะๆมันก็อาจจะบานปลายนะครับอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งอันที่สองถ้าหากเกิดสงครามในตะวันออกกลางจะเกิดอะไรขึ้น ไอ้ facility ที่ผลิตน้ำมันจะเกิดปัญหามาก น้ำมันจะราคาแพง ในปัจจุบันตอนนี้น้ำมันราคาลงนะครับ เบรนท์นี่ลงมาถึงเหลือ60 63 64 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ขณะที่เวสต์เท็กซัสเหลือ59 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แต่ว่าถ้า facility การผลิตน้ำมันในตะวันออกกลางมันพังไปเพราะเป็นแหล่งผลิตน้ำมัน1 ใน 3ของโลกเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นน้ำมันก็จะพุ่งกระฉูด สหรัฐได้ประโยชน์ไหมสหรัฐก็ได้ประโยชน์เพราะจะได้ขายน้ำมันได้แพง ครับเพราะงั้นมันก็เป็นมูลเหตุจูงใจได้นะที่สหรัฐ จะคิดว่าจะเปิดศึกทางด้านตะวันออกกลางขณะที่ทางยุโรปเนี่ยการที่รัฐสอนตัวไม่ได้หมายความว่าเขาฝ่ายสันตินะ
ครับ
แต่เขา จะแสวงประโยชน์ในยูเครนให้ได้เต็มที่แล้วก็ถอนตัวออกมาปล่อยให้ ประเทศในยุโรปเผชิญหน้ากับรัสเซีย แล้วก็ปล่อยข่าวอย่างที่บอกอย่างที่คุณนิวพูดว่า กลัวว่ารัสเซียจะบุกตะวันตกแต่ผมมองว่าไอ้ตะวันตกนะจะเปิดสงครามกับรัสเซียก่อน นะครับคือเยอรมันฝรั่งเศสและก็อังกฤษทั้งที่เศรษฐกิจในประเทศตัวเองก็ไม่ค่อยดีแต่อาจจะอาศัยสงครามเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศแล้วก็เป็นการ
อืม
รุกรัสเซียโดยการที่ไปยึดครองเอาแหล่งแร่ซึ่งรัสเซียมีมากทรัพยากรธรรมชาติรัสเซียมีมากรวมทั้งอาจจะยึดดินแดนรัสเซียก็ได้ เพราะในทางกลับกันเนี่ยรัสเซียมีประชากรประมาณ200
ครับ
ล้านแต่ยุโรปมีประชากร400 กว่าล้าน ถ้ารัสเซียต้องการมายึดยุโรปเนี่ยจะใช้กำลังทหารกี่ล้าน ขนาดจะยึดยูเครนยังเหนื่อยนะครับยังเหนื่อยจะต้องใช้ทหารเป็นล้าน ทีนี้ถ้ามายุโรปเนี่ยคงยากที่จะมายึดครองยุโรป
ครับ อืม
แต่ยุโรปเองเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่จะไปบุกรัสเซีย ซึ่งกับจริงรัสเซียก็กลัว
ครับ
แต่ว่าไอ้การสร้างความกลัวนี่แหละ มันจะทำให้เกิดปัญหาได้ในที่สุด เพราะต่างคนแต่ก็กลัวไปกลัวมาก็เลยรบกันซะเลยครับโดยสหรัฐก็จะไปแอบอยู่อย่างเดิมอีก
ครับ
แต่ว่าผมว่าครั้งนี้เนี่ย ทั้งรัสเซียและจีนเนี่ยคงไม่ปล่อยอย่างนั้นนะ โดยเฉพาะจีนเองเนี่ยก็รู้อยู่ว่า ถ้าเกิดสงครามใหญ่ขึ้นในยุโรปหรือตะวันออกกลางเนี่ยสหรัฐก็คงต้องไปจัดการคุกคามจีน เพราะตอนนี้เผชิญหน้ากันเต็มที่ สหรัฐอัดภาษีเข้าไป 54%จีนก็ตอบโต้พอจีนตอบโต้สหรัฐเพิ่มอีก 50%ก็เป็น 104% ถามว่าแล้วมันจะจบกันตรงไหน นั่นก็คือการเผชิญหน้าเป็นการประกาศสงครามกันทีเดียว แต่ว่ามันออกมาในรูปว่าต่อรองทางเศรษฐกิจ อย่าลืมว่าสงครามโลกครั้งที่สองหรือสงครามครั้งที่หนึ่งเนี่ยเป็นความขัดแย้งทางเศรษฐกิจก่อนนะครับ
ครับ
เป็นเรื่องการขัดแย้งทางผลประโยชน์นะครับ มันถึงได้มารบกัน ถ้าไม่มีความขัดแย้งเหล่านั้นเนี่ย การเผชิญหน้ามันจะไม่เกิดขึ้นหรอกครับ ครับ อันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆ
ครับผม
ซึ่งเมื่อกี้กล่าวว่าประเทศไทยก็ต้องเตรียมตัวคือไม่ใช่ว่า
อืม
เอ้ยแค่เจรจาสหรัฐแล้วก็จบแล้วก็พอนะครับ แล้วก็ถ้าได้ก็ดีใจไม่ได้ก็มาตั้งรับ
ครับ
แต่ว่าเราควรจะทางรุกด้วยในทางการทูตการต่างประเทศนะครับ แล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจ รวมทั้งการสร้าง เสถียรภาพหรือ security ในประเทศสำหรับเรื่องอาหารเรื่องการที่ทำให้คนของเราสามารถอยู่ได้โดยไม่เดือดร้อนมากครับ
ครับผมอาจารย์ครับที่อาจารย์อธิบายไว้เมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าสมมุติว่าช่วงนี้เนี่ยมีการก่อกำแพงภาษีขึ้นมาแล้วเศรษฐกิจสหรัฐในระยะสั้นเนี่ยมันไม่ดีนะเรื่องของสินค้าแพงขึ้นเศรษฐกิจก็ไม่ดีค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์เพิ่มสูงขึ้นเกิดจลาจลขึ้นด้วยแล้วก็ทางแก้ไขปัญหาที่อาจจะมีการใช้ก็คือไปสร้างสงครามอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับแล้วก่อให้เกิดสงครามบานปลายแต่ถ้าเกิดว่าทรัมป์บอกว่าทุกคนอดทนกันหน่อยนี่คือ short term pain แต่มันจะเป็น long term gain ในอนาคตเนี่ยเกิดสมมติเศรษฐกิจสหรัฐรุ่งเรืองโอ้โห America great again แล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าภาพสงครามยังจะเกิดขึ้นไหมครับ
คือ อันนั้นแหละคือสิ่งที่FC ของทรัมป์เชื่อกัน นี่คือคำอธิบาย
อืม
แต่ผมถามว่า
ครับ
เขาจะให้เขารอเท่าไหร่ in the long run เนี่ย จอห์นเมอร์นาร์ดเคนเคยบอกว่า in the long run we all dead นะครับ <laughs> คือเขาตกงานสมมุตินะ งานก็ไม่มีทำหรือว่ามีงานทำแต่ว่า ค่าครองชีพมันไม่พอ เพราะว่าค่าใช้ไอ้เงินเฟ้อใช่ไหม หรือว่ามีปัญหาที่อยู่อาศัยที่ค่าเช่าแพงขึ้น หรือว่าคนที่ตกงาน Social Security ก็ช่วยเขาไม่พอ ค่ารักษาพยาบาลก็เพิ่มมากขึ้น จะให้เขารอนานแค่ไหนครับ ที่ทรัมป์บอกให้รอนานว่า short run pain long run gain น่ะ เคนก็บอกแล้วว่า in the long run we all dead ใช่ไหมมันรอไม่ไหวไอ้นั่นเรามันจะเกิดเรื่องขึ้นไอ้ที่
ครับ
ผมกังวลตรงเนี้ยมันทรัมป์พูดอะสวยหรูแต่ว่าทฤษฎีของทรัมป์อะ
ครับ
มันจะ เป็นไปได้หรือไม่ยังไม่มีใครพิสูจน์ทฤษฎีนี้ก็เพิ่งเริ่มคิดกันมาบอกว่าถ้าเราเก็บภาษีตัวกรเขามากขึ้นแล้วเขาจะยอมมาชดเชยอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่จริงหรือว่าคนจะย้ายเข้าไปสร้างงานมันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหม สิ่งเหล่านี้มันใช้เวลาทั้งนั้นถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็อาจจะเป็นไปได้ to some extent นะครับไม่ใช่ทั้งหมด แต่
ครับผม
ปัญหาว่าเขาจะรอได้ไหมในเมื่อคนที่บ้านก็ไม่มีข้าวจะกินหรือมีไม่พอที่อยู่อาศัยก็จะไม่มี งานก็จะตกงานเพราะว่ามันยังปรับตัวกันไม่ทันเนี่ย มันจะทำได้ไหม
ครับ
ผมคิดว่า
อืม
ถ้าจากที่ผมศึกษาดูเนี่ยผมว่ามันยาก มันต้องรอเป็นปีอะ ใช่ไหม2
อื
ปีอย่างน้อยก็2
มๆๆ
ปีขึ้นไป ถามว่าแล้ว 2 ปีนี่คุณรอไหวไหมถ้าเป็นคุณเนี่ย
ครับผม
<laughs> คุณไหวแน่ใช่ไหมอันนี้คือสิ่งที่น่าวิตกกังวลนะครับ
ครับผม อืม
ถ้ามันแต่เวลาเนี้ยพวก FC ของทรัมป์ก็พยายามโหมประโคมเรื่องนี้ต้องอดทนอดทนไม่เป็นไร short term pain long term gain ก็เอามาท่องเป็นสโลแกน
อืม อืม
แต่คุณทราบไหมว่า
ครับผม
ประเทศอื่นเขาคิดยังไงประเทศอื่นเขาไม่
อืม
happy อ่ะกับสหรัฐอย่างยิ่งแคนาดานี่โกรธมากเม็กซิโกโกรธจีนในตอนนี้ก็ฮึ่มๆกันอยู่เนี่ย เขาจะอดทนกับ นโยบายที่ก้าวร้าวของทรัมป์หรือ ผมว่าเขาก็ไม่ยอมอดทนนะ แล้วก็มีคำกล่าวของเฮนรี่คิสซิงเจอร์
ครับ
ซึ่งเคยเป็นอดีตที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐนะเนาะซึ่งเป็นนักการทูตที่เก่งนักการต่างประเทศที่เก่งเฮนรี่คิสซิงเจอร์บอกไงมา ว่า เป็นศัตรูกับสหรัฐเนี่ยอันตราย แต่ถ้าเป็นเพื่อนกับสหรัฐเนี่ยถึงตายครับ <laughs> คิดดูเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้เพื่อนสหรัฐเนี่ยทั้งหลายที่เนี่ยถูกสหรัฐเล่นงานตรงนี้เขารู้สึกยังไง เขา
อืม
ก็เริ่มมีปฏิกิริยาไม่เป็นมิตรกับสหรัฐนะแม้แต่ยุโรปนะครับ
ครับ
แล้วศัตรูล่ะศัตรูที่เข็นเขี้ยวอย่างจีนเนี้ย
อืม
เขาก็ต้องไม่ยอมหรือรัสเซียเองถึงแม้ทรัมป์ตอนนี้แสดงท่าทีที่ดีกับรัสเซียแต่ถามว่ารัสเซียไว้วางใจได้ไหม รัสเซียก็ไม่ไว้ใจสหรัฐเพราะว่าสัญญาต่างๆที่สหรัฐทำเนี่ยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันสหรัฐยกเลิกหมดอะเบี้ยวสัญญาตลอด ตั้งแต่สมัย อินเดียนแดงแล้วทำสัญญาอินเดียแดงก็เบี้ยวอินเดียแดงหมดนะครับยกเลิกสัญญาแล้วมาดูสัญญาที่ทำกับอิหร่านไอ้ JCPOA สหรัฐก็เป็นคนถอนสัญญาใช่ไหมสัญญาไม่ ไม่ผลิตอาวุธนิวเคลียร์ไม่ขยายการผลิตอาวุธนิวเคลียร์พิสัยกลางพิสัยไกลสหรัฐก็เป็นฝ่ายยกเลิก อ้าวแล้วใครเขาจะเชื่อถือสหรัฐในเรื่องการทำสัญญาเขาก็ไม่เชื่อ
อืม ครับ
ใช่ไหมก็เกรงกลัว
อืม
รัสเซียเองเนี่ยเปสคอฟโฆษกของเครมลินเนี่ยออกมาบอกว่า เขาไม่ได้คิดว่าประเทศสหรัฐเนี่ยจะเป็นประเทศ ที่มีมิตรเป็นมิตรนะคือไม่ใช่ friendly country หมายความว่าไงหมายความว่าไม่วางใจ แล้วมันก็อาจจะเป็นได้อย่างที่ผมประเมินที่ไปสหรัฐต้องการถอนตัวเพื่อ ให้รบกันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเข้ามาทีหลังใช่หรือไม่ ซึ่งมันก็เป็นไปได้จากอดีตคุณก็เคยทำมาแล้ว
อืมครับ ครับ ครับหากว่า ภาพในอดีตมันกลับมานะ history repeats itself ครับอาจารย์แล้วเราเห็นภาพสงครามมันเกิดขึ้นจากเรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่ดีแบบเนี้ยครับแล้วมันบานปลายนะสมมุติว่าสงครามมันเกิดขึ้นในยุคนี้ในวันที่ globalization เรามีเรื่องของการเกี่ยวพันทั้งการระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ ตลาดเงินตลาดทุนต่างๆเหล่านี้อาจารย์ประเมินว่าความเสียหายเนี่ยมันจะหนักหนาสาหัสกว่าในอดีตอย่างในปี1930ไหมครับผม
อันนี้มันยากที่จะประเมินนะ แต่ว่าเนื่องจากตอนเนี้ยมันเป็นเศรษฐกิจเปิดและ globalization การประกาศไอ้ เนี่ยไอ้อัตราภาษีศุลกากรของทรัมป์อย่าง ที่ว่าเรียกว่า อย่างรุนแรงเนี่ยนะ
ครับ
มันทำให้ระบบ globalization เนี่ยผมว่ามันพังทลายเนาะ นายกสิงคโปร์ก็พูดอย่างนี้เหมือนกันนะครับไม่ใช่ผมพูดคนเดียวแล้วก็ไอ้
อืม
supply chain ทั้งหลายก็จะหยุดชะงัก เพราะงั้นการค้าการขายการเจรจาเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะที่เป็น regional มากขึ้นนะครับไม่ใช่ globalize แต่เป็น regionalize มากกว่าอันเนี้ยผมถึงได้เร่งรัฐบาลไทยต้องใช้องค์กรที่เรามีอยู่คืออาเซียนและ BIMSTEC ให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าเราต้องสร้าง regionalized trade และก็เขตสันติภาพ เนื่องจากโลกจะแบ่งเป็นหลายขั้วนะครับอย่างน้อยก็2ขั้ว3ขั้วแหละ ใช่ไหมแล้วก็มันมีโอกาสจะเกิดสงครามด้วย ซึ่งถ้าเราไม่กันตัวออกจากสงครามครั้งนี้เราก็จะเดือดร้อนแต่ว่า บางทีมันก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเพราะว่าถึงเราจะไม่ออกไปรบกับเขาเขาอาจจะบุกมารบกับเราก็ได้เพื่อชิงความได้เปรียบแต่ว่า
อืม
เตรียมพร้อมไว้มันดีใช่ไหมครับเตรียมตั้งหลักไว้มันดีแล้วก็พยายามใช้การทูตให้เป็นเรื่องสำคัญการต่างประเทศพยายามรวมกลุ่มหาพวกครับเพราะว่า ผมดูแล้วมันตึงเครียดมากนะครับโดยเฉพาะการ
ครับ
confrontation การเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐกับ จีนนะครับเพราะงั้นโอกาสที่จะบอกว่าเศรษฐกิจ ของสหรัฐแทนที่มันจะฟุบมันกลับจะฟื้นฟูอย่างที่ทรัมป์คาดเนี่ย
อืม
ถามว่ามีโอกาสไหม มันมีโอกาสแต่เปอร์เซ็นต์มันน้อย นะครับ
ครับ
Probability มันต่ำมาก โอกาสที่จะเกิดจลาจลหรือเกิดเศรษฐกิจตกต่ำมันมีมากกว่าพอเวลานี้มันก็มีสัญญาณหลายตัวเริ่มปรากฏแล้ว
ครับ ครับ
เงินเฟ้อในสหรัฐก็เริ่มเพิ่มแล้วตลาดหุ้นก็
อืม
เรียกว่าเทขายกันมาคุณถ้าคุณติดตามตลาดหุ้นจะเห็นมันถอยมาเรื่อยละ ลดไปเรื่อย แล้วมันก็กระเทือนถึงตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับซึ่งจะทำให้เกิดเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกรวมทั้งตลาดหุ้นไทยซึ่งมีคนพยากรณ์ว่าจะตกต่ำมาถึงจนกระทั่ง600จุดก็ได้นะครับ
ครับ โอ้
ถ้าลงมาขนาดนั้นคุณคิดดูมันจะเกิดอะไร
ฝันร้ายมากครับอาจารย์
ฝันร้ายใช่แต่เวลานี้มันก็ลงมาตลอดใช่ไหมมันถอยแต่ว่าอิทธิพลเนี่ยมันมาจากตลาดในสหรัฐนั่นแหละ
ครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ